นี่จ้า ตากปลาแดดเดียวของสาวบ้านดุงเสร็จแล้ว กันแมลง เหลือชั้นเทิง สาวบ้านดุงซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วจ้า สั่งเอาตามเว็บจ้า จ้า กันแมลงได้อย่างดีเลยจ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อนจ้า ขอบคุณจ้า
ปลานิลหมักของสาวบ้านดุงจ้า สาวบ้านดุงเห็นแดดดี สาวบ้านดุงก็เลยสิพาตากปลานิลไว้ถ้ากินจ้า ถ้าเบิ่งเด้อจ้า
สวัสดียามมื้อเช้าจ้า <laughs> เพิ่งตื่นนอนจ้า วันนี้สาวบ้านดุงเห็นแดดดีจ้า สาวบ้านดุงหมักปลานิลไว้จ้า หมักปลานิลไว้แล้วสาวบ้านดุงสิเอามาตากแดดจ้า ตากแดดไว้ถ้ากินจ้า นี่จ้า สาวบ้านดุงสิตากไว้ในคอนโดเด้อจ้า คอนโดบ่ให้แมลงตอมจ้า สาวบ้านดุงก็หมักไว้มื้อคืนจ้า หมักใส่น้ำปลา ผงนัว แล้วก็เกลือจ้า แค่นี้สามอย่างจ้า หมักไว้ถ้ากิน แดดมีเฮาก็หมักไว้จ้า สาวบ้านดุงสิเริ่มตากจ้า สาวบ้านดุงเฮ็ดสามโตจ้า แบ่งตัดเป็นหกส่วน ตัดเป็นห้าส่วนจ้า ห้าส่วน ผิดจ้า หกส่วน ซามแดดมันดีจ้า ฟ้าวซื้อมาตากไว้ เดี๋ยวหน้าหนาวมันสิบ่มีแดด อยากกินปลาแล้วบ่ได้กินจ้า ตากปลาแห้ง เฮ็ดจักแดด แดดเดียวสองแดดจ้า เอาไว้ถ้าย่าง ไว้ถ้าทอดกินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆ คือจั่งบ้านเฮา ให้หายคิดถึงบ้านจ้า ว่าสิเฮ็ดหม่ำยังบ่ได้เฮ็ดอยู่จ้า บ่ได้ไปซื้อ ยังบ่ทันไปซื้อเนื้อมาอยู่ เดี๋ยวมื้อใดสาวบ้านดุงเฮ็ด สาว ไม่เอา แมงวัน <laughs> เดี๋ยวสาวบ้านดุงเฮ็ดมื้อใดสาวบ้านดุงก็ค่อยสิเอาลงจ้า อยากกินหม่ำคือกันจ้า แดดดีๆ จ้า